ครับวันนี้ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ จะพามาชมทุเรียน นะครับ1 ปี กับ 7 เดือนนะครับผม พันธุ์นี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ที่เราปลูก นะครับ เป็นรุ่นที่3นะครับผม เป็นรุ่นที่3นะครับ สวยครับผม นะครับ ปี 7 เดือนนะครับผม สูงเกือบ3 เมตรนะครับ สูงเกือบ3 เมตร นะครับ สมบูรณ์ นะครับ สมบูรณ์มากนะครับผม ครับ ต้นนี้เป็นหลินลับแลนะครับ หลินลับแลที่เราปลูกพร้อมๆกันนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ ปี 7 เดือนเช่นกันนะครับผม ต้นนี้อยู่เกือบ4 เมตรนะครับ สูงเกือบ4 เมตรนะครับ ที่เราปลูกเป็นที่ดินลูกรังนะครับ เป็นเนินนะครับผม ครับ ดูนะครับนี่ครับสูง 4 เมตร ต้นนี้เกือบ5 เมตรนะครับ สูงเกือบ5 เมตรนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นหลินเช่นกันนะครับผม นะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกยังไงจะให้ทุเรียนโตเร็วแบบนี้นะครับ ก็ติดตามเราไปนะครับ คลิปต่อไปเราก็จะมานะครับ สอนวิธีการปลูกทุเรียนนะครับ ว่า จะปลูกทุเรียนแบบไหนจะให้โตเร็วนะครับ สมบูรณ์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ ครับ เนี่ยครับ1 ปี 7 เดือนนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ สูงประมาณ3 เมตรกว่านะครับผม ครับ พันหมอนทอง ต้นนี้อยู่ที่เกือบ4 เมตรนะครับ ต้นนี้อยู่เกือบที่4 เมตรนะครับผม ครับก็คิดว่า ประมาณ4 ปีก็คงจะให้ผลผลิตนะครับผม นะครับ ครับ